ตังสวาสพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรัตนัทายะ ติปัญจศีลานิยาจามา ตติยัมปิ มะ ธัมมังสารนังคัจฉามิ เวรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปทังสมาธิยามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตติยัมปิ มะยังภันเตวิสุงวิสุงรักนัตถายะ ติสรเนนะสห พุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ซึ่งพิธีการต่างๆในการปฏิบัติทุกขั้นตอนนั้นจะต้องปฏิบัติตาม แบบพิธีหลวงทุกประการ โดยมีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานพิธีกลุ่มอำนวยการศพที่ได้รับพระราชทานที่ สิบเอ็ด นครราชสีมา เป็นผู้มานำในการปฏิบัติ โดยตั้งแต่ที่คุณพ่อเฉลิมพงศ์ ท่านถึงแก่กรรมจากลูกหลานญาติพี่น้องและครอบครัวไป ทาง คณะเจ้าภาพก็ได้ประสาน ไปที่กลุ่มอำนวยการพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานที่ สิบเอ็ด นครราชสีมานะครับ โดย ใช้ สิทธิ์แห่งสิทธิ์และศักดิ์แห่งเครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่ผู้วายชนได้รับพระมหากรุณาธิคุณนะครับ ซึ่งในการประกอบพิธีในครั้งนี้อย่างที่ได้เรียนให้ทราบ เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ได้มีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ เมื่อเจ้าหน้าที่ได้ปฏิบัติพิธีแล้ว หลังจากนั้น อีกส่วนหนึ่งก็ได้รับพระราชทานโกศโถประกอบเกียรติยศ พระราชทานเพลิงศพ คุณพ่อเฉลิมพงศ์พิงคสาร ข้าราชการบำนาญ อดีตผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างอุบลราชธานี เครื่องราชอิสริยาภรณ์ปัทมาภรณ์มงกุฎไทย มมทช สายสะพายชั้นหนึ่ง ประกอบพิธีณเมรุวัดศาลาลอย อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา ในการพิธีในวันนี้ได้รับพระราชทานเครื่องประกอบเกียรติยศ ตามศักดิ์และสิทธิ์แห่งเครื่องราชอิสริยาภรณ์ของผู้วายชน ได้แก่พระราชทานน้ำหลวงอาบศพวันที่ สิบเก้า เมษายน เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ได้รับพระราชทานโกศโถฉัตรเบญจาตั้งประดับ ปีไฉนกลองชนะประโคม เวลารับพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ เวลาเวียนเมรุ และเวลาพระราชทานเพลิง ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหก สิบห้า เชิญโกศศพเวียนเมรุเวลา สิบสามนาฬิกา และพิธีพระราชทานเพลิงศพเวลา สิบห้านาฬิกา
สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเพลิงศพ นายเฉลิมพงศ์ ภิงคสาร ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม เป็นเกียรติอันสูงสุด แก่ผู้วายชนและวงศ์ตระกูลอย่างหาที่สุดมิได้ หากความทราบโดยญาณวิถีถึงดวงวิญญาณของนายเฉลิมพงศ์ ภิงคสาร ได้ด้วยประการใดในสัมปรายภพ คงจะมีความปลาบปลื้มซาบซึ้งเป็นล้นพ้น ในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้รับพระราชทานเกียรติอันสูงยิ่ง ในวาระสุดท้ายแห่งชีวิต ข้าพระพุทธเจ้า ผู้เป็นบุตรธิดา และหลานหลาน ขอพระราชทานกราบถวายบังคม แทบเบื้องพระยุคลบาท ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อย่างหาที่สุดมิได้ และจะเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม เป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า และวงศ์ตระกูลตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ครอบครัวภิงคสาร
วจีกัมมัง มโนกัมมัง อโหสิกัมมัง กรรมใดที่ได้เคยล่วงเกินกันมา ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ทั้งที่เจตนาและไม่ได้เจตนา ขอได้โปรดอโหสิกรรมซึ่งกันและกันด้วย ขอพลานิสงส์แห่งบุญกุศลที่เคยทำร่วมกันไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ จงดลบันดาลให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อเฉลิมพงศ์ไปสู่คติสุขสมความปรารถนาในสัมปรายภพเบื้องหน้าโน้นเถิดเพื่อร่วมกันไว้อาลัยแด่ผู้วายชนเป็นครั้งสุดท้าย ขอความเงียบเป็นพลังจงตั้งจิต ขอมวลมิตรจงตั้งใจในกุศล ขอเรียนเชิญได้ยืนขึ้นทั่วทุกคน ส่งกุศลผลบุญให้แด่ผู้วายชน กราบเรียนและเรียนเชิญทุกท่านครับกราบขอบพระคุณท่านประธาน ขอบคุณท่านผู้มีเกียรติเชิญนั่งครับท่านที่เคารพครับ คณะเจ้าภาพ ได้รับความกรุณาอันสูงยิ่งจากท่านสงวนบุญปิยทัศน์ อดีตรองอธิบดีกรมอาชีวศึกษา และอดีตอธิการสถาบันเทคโนโลยีปทุมวัน ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธาน ในนามครอบครัวของผู้วายชนกราบขอบพระคุณท่านด้วยความเคารพอย่างยิ่ง และในลำดับนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านเป็นประธานทอดผ้าไตรบังสุกุล ประกอบพิธีพระราชทานเพลิงเป็นลำดับไป ขอกราบเรียนเชิญครับ